Good morning ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ breakfast นะคะ ที่ห้องอาหาร Veranda นะคะ ของ Oriental เนี่ย breakfast เนี่ยจะอยู่แบบว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ถ้าลงมาเช้าๆเนี่ยแดดก็ยังไม่ร้อนนะ แล้วในวันที่ไม่มีฝุ่นเนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากสำหรับอาหารเช้าที่นี่นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีครบเครื่องนะคะ มีอาหารไทย มีอาหารฝรั่งนะคะ มีอาหารญี่ปุ่น ก็แล้วแต่คนจะชอบ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะคะ ก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะคะสำหรับอาหารที่เนี่ยสำหรับเมี่ยวอ่ะเมี่ยวรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้นเนาะแบบแต่ว่าคุณภาพเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ก็ที่ชอบจริงๆเนี่ยก็จะมีน้ำมะพร้าวนะมันอาจจะดู basic แต่ว่าพอดีมันเป็นอะไรที่เราชอบมีน้ำมะพร้าวมีwheatgrass shot มีขนมปังต่างๆ แล้วมีbrioche น่าทานมาก French toast แพนเค้กวอฟเฟิลแล้วก็ station egg เนี่ยก็น่าทานมากๆเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยนอกจากไปสั่งได้ที่ station แล้วอะค่ะ ก็ยังมีเมนูแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นเมนูที่ให้เราสั่งที่โต๊ะอาหารได้นะคะ ก็ข้างหน้าก็จะเขียนเป็นชื่อห้องอาหารเนาะ แล้วก็มีเมนูให้เราเลือกประมาณนี้ได้ด้วยค่ะ สำหรับเมี่ยวนะที่เมี่ยวรู้สึกว่าเอออร่อยนะ คือข้าวเหนียวหมูย่างไส้อั่วค่ะทุกคน <laughs> มันอาจจะดู basic แต่มันอร่อยจริงนะ ถ้าใครมาอย่าลืมลองนะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วด้วย
นะครับเมนูOriental Egg นะครับ ก็ด้านล่างจะเป็นบัฟเฟอร์นะครับแล้วก็จะมีไข่ให้เราหนึ่งลูกนะ top up ด้วยคาเวียร์แล้วก็มีสลัดนะครับ เชียงใหม่ sausage นะครับ หมูปิ้ง แล้วก็เนื้อแกะเนื้อหมูนะฮะมากันเป็นซี่โครงเลยนะครับ อันนี้ก็ station นี้น่าทานมากๆนะครับ เป็น station grill ริมน้ำนะครับ วันนี้เมนู station ก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นไก่นะครับ ชิ้นไก่นะครับ เส้นเล็กนะครับโหเส้นเยอะมากนะฮะลูกชิ้นมีไหมเราสามลูกด้วยกันเลยนะครับ สายโยเกิร์ตต่างๆ ก็ไม่พลาดนะครับ มาครับเรามาดูชีสกัน นี่ก็เป็นพวกชีสต่างๆนะครับ ค่อนข้างหลากหลายนะอาหารยานอาหารเช้าก็มีอาหารแบบหลากหลายมากๆนะครับ ติ่มซำก็มีเป็นติ่มซำก็มีซาลาเปานะครับ ทั้งซาลาเปาไส้ครีมไส้หมูฮะเก๋า แล้วก็ปลานึ่งซีอิ๊วก็ขนมจีบหมูนะครับ ข้าวผัดกุ้งนะครับ อันนี้เป็น ข้าวต้มหมูสับนะครับ ปังที่นี่ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะครับ มีเป็นแบบ10 10แบบเลยนะครับ แล้วก็เป็นขนมปังแบบแปลกๆนะครับโอ้อันนี้น่าทานจังเลยครับ
สิ่งที่ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้คือโจ๊กนะคะทุกคน คือเขานัวน้ำซุปมากๆเลยอะโจ๊กอร่อยเกินคาดเหมือนโจ๊กฮ่องกงเลย ดีเป็น
Breakfast bar นะครับทัฟเฟอร์แพนเค้กนะครับ ก็จะมีผลไม้ แล้วก็ฟองดูสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วมาดูกันไอศครีมมีอะไรมีช็อกโกแลต mango sherbet นะครับ rum raisin นะครับคาราเมลไอศครีม ส่วนท็อปปิ้งต่างๆนะฮะก็จะมีงาด้วยนะครับ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกคอนเฟกนะครับ แยมต่างๆครบนะครับพวก ยำแอปเปิล mango นะครับสตรอเบอรี่ รวมถึง honey ฮะแล้วก็ลังมากันแบบเป็นทั้งลังผึ้งเลยยกลังมากันเลย อร่อยมากครับไอศครีม ใส่ maple syrup นะครับ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต มัน หวานแบบนัวๆฮะลงตัวดีครับ station ผลไม้นี่ก็ค่อนข้างครบเลยนะครับ มีทั้งกล้วยมะละกอ มะแคนตาลูปนะครับ แล้วก็สับปะรดแตงโม แก้วมังกรนะครับมะม่วงสุกนะครับ แล้วก็นี่เลยฮะ jackfruit นะครับ เมนูขาดไม่ได้นะครับข้าวเหนียวมะม่วงของที่นี่นะครับเป็นข้าวเหนียวมูนเม็ด อ้วนๆโตๆเลยนะครับ ทานกับมะม่วงสุกนะครับในนี้เราก็จัดจานกันมาแบบสวยงามเลยครับ
ไส้กรอกหมูก็น่าทาน truffle Benedict ก็น่าทานไปหมดเลย เราอยากจะขออนุญาตปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนสำหรับ staycation ที่ Mandarin Oriental ใครอยากมานะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ มันไม่เกี่ยวเลยนะคะ เอาใหม่นะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากติดตามที่พักใหม่ๆ ที่เที่ยวดีๆ แล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆอ๋อแม่และเด็กด้วยอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย